สวัสดีครับทุกท่านครับ วันนี้มาถึงโคกหนองนา พัฒนาชุมชน โคกหนองนา หนองม่วงนะครับ ของนางจิรนันท์ประทีปเมืองศูนย์ ผู้นำจิตอาสาพัฒนาชุมชนตำบลสามสวน อำเภอบ้านแท่น จังหวัดชัยภูมินะครับ กรมการพัฒนาชุมชนสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอบ้านแท่นยินดีต้อนรับครับเชิญครับ ทุ่งรวงทองนาอินทรีย์นะครับเราเข้าสู่ โครงการเลยนะครับโอ้โหข้าว
ไปลูกของท่านแม่ลูกตาเธอไปขึ้นไปอ่าน
ข้าวเขียวขจีเลยนะครับข้าว อินทรีย์นะครับปลอด
ครับมาแล้วครับ
สารเคมี ต้นไม้ ต้นยางนา
สบายครับ
ใหญ่นะครับ
งานงานสมโอเสร็จยังงานสมโอเสร็จเรียบร้อยแล้ว
โอ้ ต้นไม้สวยงามมากเลยนะครับ
เชิญครับเชิญ โอ้มีมีหน้าตาใหม่ๆมาด้วยดีใจจังเลย นะครับบางคนเห็นบ่อยแล้ว
นี่คือศูนย์เรียนรู้
บางคนก็เพิ่งมาใหม่
เศรษฐกิจพอเพียง
ผมเบื่อแล้วไปจะแปลงผู้อื่นแปลงเจ้าของมาเห็น
ทางแก้งคอมารอแล้วนะครับ
มีได้งานของเจ้าของสันมันมีเวลา
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
เราจะข้ามสะพานเข้าไปนะครับ
อย่าเฝ้าอย่าเฝ้าไปทำ เราไปทำภารกิจกันก่อน
โอ้อันนี้ทำ
มามาครบยังครับพอเราเสีย
สวัสดีครับผม ครับผมเรียกไหมกันอยู่
สาวไหมนะครับนี่คือการสาวไหม เราข้ามสะพานเข้าไปนะครับ เราจะ ก้าวไปด้วยกัน
ที่ได้มาถึงที่เลยแล้วก็ในห้วงเวลาเนี่ยเดือนเศษๆที่ผ่านมาเนี่ยมีกิจกรรมกับทางชาวตำบลสามสวนเนี่ยเยอะมากแล้วก็เห็นศักยภาพของผู้นำจริงๆอันนี้ต้องขอชื่นชมนะคะว่าได้พากันพี่น้องประชาชนเนี่ยด้วยช่วยกันทำกิจกรรมดีๆเยอะเลยเนาะก็ที่ได้รางวัลล่าสุดก็ตำบลเข้มแข็งเนาะก็อันนี้ก็เรียกว่าโดดเด่นจริงค่ะท่านเพราะว่าคือแต่ละตำบลที่ไปประเมินเนี่ยทุกตำบลเนี่ยคือเข้มแข็งหมดนะคะท่านแต่ว่าทางตำบลสามสวนเนี่ยมีความโดดเด่นตรงที่ว่าเออผู้นำเนี่ยได้พาพี่น้องประชาชนเนี่ยมีความร่วมไม้ร่วมมือกันในการที่จะพัฒนาพัฒนาพื้นที่พัฒนาท้องถิ่นซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่น่าชื่นชมเนอะแล้วก็อยากให้ทุกท่านเนี่ยช่วยกันร่วมไม้ร่วมมือในการที่เราจะพัฒนาช่วยเหลือตนเองช่วยเหลือสังคมช่วยเหลือประเทศชาติเนอะแล้วก็ล่าสุดที่เพิ่งจะมีแข่งขันไปเนอะก็คือทาง
อ่ะเชิญครับ
ทางอะไรนะกองทุนแม่อันนั้นก็มีความโดดเด่นกับท่านเนาะคือชื่นชมมากเลยตรงที่ว่าคือกองทุนแม่เนี่ยเมื่อแข่งที่ระดับเขตแล้วเนี่ยค่ะท่านเขาจะไปดูเรื่องของเคสที่เหมือนกับว่ากองทุนเนี่ยได้ไปช่วยให้เอ่อคนที่แบบอาจจะอยู่ในวังวนของยาเสพติดเนี่ยได้หลุดพ้นซึ่งพอพอได้ถามคำถามไปปรากฏว่าทางผู้นำเนี่ยทางท่านกำนันแล้วก็ทางมีเอ่อทีมงานเนี่ยทีมพี่เลี้ยงเนี่ยคือได้ตอบด้วยความที่เป็นธรรมชาติมากคือแสดงถึงว่าได้มีการดำเนินการจริงๆแล้วก็ได้ผลจริงๆซึ่งทางคณะกรรมการเนี่ยชื่นชมตำบลสามส่วนมากเลยนะคะแล้วก็อันนี้ก็เป็นตัวอย่างเนอะแล้วก็อย่างที่ท่านกำนันบอกว่าอุ้ย ตำบลนี้ได้แหนบทองคำมาเจ็ดอัน มันไม่ได้ได้ง่ายๆนะท่าน เออ คือเราก็ไม่แน่ใจตำบลอื่นได้ขนาดนี้ไหม มีไหม ไม่น่าจะมีเนาะ อันนี้บอกทั้งตำบลคือทั้งกำนันทั้งผู้ผู้ใหญ่บ้านเนาะ ได้แหนบทองคำมาเจ็ดอัน แล้วก็ได้ข่าวว่าจะได้อีกใช่ไหมคะ เร็วๆนี้จะได้อีกใช่ไหม ปีล่าสุด เออ เนี่ยเราก็คิดว่าอนาคตน่าจะได้อีก อันนี้หมายถึงว่ามันน่าจะเป็นสิ่งที่ที่ทางผู้นำเนี่ยได้วางแผนไว้แล้วว่า การทำงานต่างๆเนี่ยมันไม่ใช่ว่าจะมาอยู่ที่ผู้นำคนเดียวนะ ถ้าอยู่ที่ผู้นำคนเดียวเนี่ย พอผู้นำหมดไปเนี่ยค่ะท่าน เขาเรียกว่าศัพท์ศัพท์เขาเรียกอะไร เขาเรียกตลาดวาย คือถ้ามาอยู่ที่ผู้นำคนเดียวนะ พอสมมติผู้นำหมดวาระหรืออะไรเงี้ยท่าน ตลาดวายเลิกไอ้ที่เคยทำมันเลิกหมด ทีนี้แสดงให้เห็นถึงว่าผู้นำของทางตำบลสามส่วนเนี่ยเขามีการ เขาเรียกอะไร วางทายาทนะเขามีผู้ที่จะมาทำแทนเนอะพอผู้นำท่านเก่าหมดไปก็จะมีคนใหม่มา อันนี้ต้องมีการวางแผน เชื่อว่าท่านท่านท่านกำนันเนี่ยหรือว่าเออท่านผู้นำรุ่นก่อนเนี่ยมีการวางแผนในเรื่องนี้ไว้มันถึงจะมีการทำอย่างต่อเนื่องเนอะแล้วอันนี้ก็เป็นอีกงานหนึ่งที่ตำบลสามส่วนมีความโดดเด่นท่านพัฒนากรบอกว่า อันนี้ค่อนข้างจะสมบูรณ์เลยเป็นโคกหนองนาที่ที่สมบูรณ์เลยเนอะก็ขอชื่นชมนะคะ แล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้แล้วก็โดยส่วนตัวเนี้ยขอยอมรับเลยนะ ยังไม่เคยอบรมโคกหนองนาเลยท่าน คือไม่รู้รอดมาได้ไงเนาะไม่รู้รอดมาได้ไง เพราะว่าอย่างถ้าเรียนเออนักปกครองระดับสูงล่าสุดเนี่ยเขาต้องไปอบรมประมาณรู้สึกจะสี่ห้าวัน ต้องไปอะไรนะ นอนนอนเที่ยงคืนตื่นตีสี่นะ แต่ว่าตอนสมัยที่ปิ่มเรียนนักปกครองระดับสูงอะตอนนั้นมันยังไม่ได้มีอบรมเรียนรุ่นเจ็ดสิบห้า รุ่นหลังๆนี้เขามีอบรมกันหมดละก็เลยทีนี้ต้องพึ่งท่านละ เป็นคนที่จะมาถ่ายทอดความรู้เนาะถ่ายทอดความรู้ให้รองผู้ว่านะวันนี้เนาะว่าเอ๊ะการทำงานแต่ละฐานแต่ละฐานนะคะท่านจะต้องทำอย่างไรเนาะแล้วก็อันนี้เป็นเป็นวันเป็นครั้งแรกเลยที่ได้มาเอามือด้วย เพราะว่า ครั้งที่แล้วเนี่ยไปบ้านไหนนะท่านพอดีติดงานไปคือมาช้าเขาเอามือกันตอนเที่ยงแล้วเราก็มาไม่ทัน เราก็มาช่วงบ่ายแล้วท่านก็ไม่ได้เอามือ อันนี้เป็นเป็นเป็นวันแรกเลยเป็นที่แรกเลยที่ได้มาเอามือด้วยก็ ก็น่าจะมีอะไรที่ได้แลกเปลี่ยนกันเนอะแล้วก็เมื่อกี้เดินเข้ามาเขาบอกว่าท่านนาข้าวก็เป็น อินทรีย์ด้วย อินทรีย์เพราะอะไรเพราะว่าหญ้าน่ะขึ้นได้ อันนี้เป็นความรู้ใหม่ เป็นความรู้ใหม่ ถ้าไม่อินทรีย์เนี่ยหญ้าตายเรียบเนาะใช่ไหมอันนี้หญ้าขึ้นได้ แปลว่า เป็นแปลงแปลงนาอินทรีย์ ซึ่งอันนี้ก็ขอชื่นชมเนาะก็เดี๋ยวเราไปดูตามฐานดีกว่าเนาะไปดูตามฐานว่ามีอะไร มีอะไรสอนด้วยนะคะ <laughs> แล้วก็วันนี้ผู้นำที่จะพาชมเป็นท่านกำนันใช่ไหมคะ
ประจำฐาน
ครูประจำฐานเนาะมีทั้งหมดกี่ฐานนะคะ โอ้สิบเอ็ดฐานเลยก็น่าจะมีประโยชน์เนาะมีฐานอะไรบ้างคะท่าน มี
มีฐานทำแซนด์วิชการขยายพันธุ์พืช
แซนด์วิช
มีหกดินมีอาคันหัวคณาทองคำเนาะปลูกป่าห้าระดับ
อ๋อ โอ
ผัก
้ ครบเลยแล้วมีการมาศึกษาดูงานที่เราบ้างหรือยังคะ
ก็มีมีเอ่อ ทางภูเขียวก็ก็มีคณะหนึ่งทางผู้สูงอายุแล้วก็ทางโรงเรียนได้มาศึกษา
อื ม อ๋อ อ๋อเนี่ยแสดงถึงว่าคือมาตรฐานที่ในระดับที่คนมาดูงานได้แล้วอะการที่มีคนมาดูงานเนี่ยมันก็เป็นการ เอ่อเรียกว่าอะไรอะเขาเรียกว่าซักซ้อมแล้วก็เป็นการที่แบบว่าทำให้การทำงานของเราเนี่ยมันต้องเป็นระบบระเบียบน่ะมันเป็นการ recheck เราอีกรอบนึงอะการดูงานมันก็มันก็มีประโยชน์เนอะก็อันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านเนอะที่ช่วยกันขับเคลื่อนแล้วก็อยากจะให้ยั่งยืนเนอะให้ขับเคลื่อนแล้วก็ขยายผลเป็นวงกว้างต่อไปแล้วก็ การปลูก ปลูกผักปลูกพืชปลูกอะไรเงี้ยมันก็มีประโยชน์กับพวกเราเพราะว่าพวกเราเป็นสังคมที่เรียกว่ายังไม่ยังไม่ใช่สังคมเมืองอะคือถ้าสังคมเมืองเนี่ยบริบทของ พื้นที่เนี่ยมันจะเป็นอีกแบบนึงในสังคมชนบทเนี่ยการปลูกการปลูกพืชผักการปลูกข้าวการปลูกพืชไม้ผลเนี่ยมันเป็นเรื่องที่มันจะช่วยในเรื่องของการลดค่าครองชีพเนาะซึ่งอันเนี้ย คิดว่าทางมหาดไทยเนี่ยพอมีนโยบายนี้มาเนี่ยรู้สึกว่ามันมันได้ผลเพราะว่าไปเยี่ยมครัวเรือนที่แบบว่าครัวเรือนเปราะบางครัวเรือนตกเกณฑ์เนี่ยเห็นเขาปลูกผักเห็นเขาอะไรเงี้ยรู้สึกเลยว่ามันเป็นการช่วยพวกเขาจริงๆอ่ะให้อย่างน้อยๆเนี่ย เอออย่างน้อยๆเนี่ยเขามีอาหารที่จะเลี้ยงชีพเขาอ่ะอันนี้เชื่อว่าเป็นเป็นนโยบายเป็นยุทธศาสตร์ที่สำคัญเนอะแล้วก็อยากจะให้ช่วยกันขยายผลต่อๆไปนะคะก็เป็นกำลังใจให้เนอะเดี๋ยวเราไปดูตามฐานเนอะวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะคะที่มาต้อนรับเนอะแล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวอาจจะได้แลกเปลี่ยนกันเนอะวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านค่ะ ก็วันนี้เนาะได้มาศูนย์เรียนรู้ที่บ้านหนองม่วงเนอะเป็นศูนย์เรียนรู้โคกหนองนา ทางศูนย์เนี่ยได้ได้ได้รับทราบข้อมูลว่าได้รับการประเมินเป็นพื้นที่ที่มีศักยภาพในระดับ เอ ด้วยซึ่งก็เป็นเออชุมชนต้นแบบเนอะที่มีคนมาศึกษาดูงานเยอะเลยนะคะวันนี้ก็มีโอกาสดีมากที่ได้มาพบกับพี่น้องชาวหนองม่วงด้วยแล้วก็พร้อมกันนี้เนี่ยก็จากสี่อำเภอด้วยเนอะเป็นกลุ่มลุ่มน้ำสี่สายของทางจังหวัดชัยภูมินะคะก็ได้มาร่วมกันเอามื้อสามัคคีด้วยแล้วก็ได้เยี่ยมชมฐานทั้งหมดสิบเอ็ดฐานจริงๆส่วนตัวนี้ได้ความรู้เยอะมากเลยเนอะว่าชาวบ้านเนี่ยเขาได้มีการร่วมมือร่วมไม้กันในการที่จะทำตามแนวพระราชดำริเนอะในเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงมาสู่โคกหนองนาโมเดลนะคะซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่น่าดีใจที่เราเห็นชาวบ้านเนี่ยเขาสามารถที่จะ เลี้ยงชีพขั้นพื้นฐานได้เนาะตามรอยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้านะคะ ซึ่งอันเนี้ยเราเห็นแล้วว่าเขาเนี่ยแต่ละฐานที่พาเราไปดูเนี่ยเขามีความสุขในการที่เขาทำแต่ละอย่างเนอะไม่ว่าการจะทำน้ำหมักในการทำแซนด์วิชปลาที่พาเราไปดูแต่ละฐานแต่ละฐานเนอะเห็นได้เลยว่าแววตาของเขาเนี่ยมีความสุข ซึ่งอันเนี้ยเป็นสิ่งที่เรียกว่าน่าจะเป็นจุดที่เอ่อโครงการเนี้ยมุ่งหวังว่าให้ชาวบ้านเนี่ยอยู่อย่างพอเพียงเนอะแล้วก็เลี้ยงดูตนเองได้ แล้วก็ตอนที่แลกเปลี่ยนกันเนี่ยก็มีการเล่าถึงช่วงสถานการณ์โควิดด้วยเนอะว่า เป็นศูนย์พักฟื้นโควิดที่ ไม่ได้มีการซื้ออาหารจากภายนอกเลย เขาบอกอยู่เป็นปีก็อยู่ได้ อยู่เป็นปีก็อยู่ได้ เพราะว่า คือสามารถที่จะมีทั้งปลาเนาะมีทั้งผักเนาะสามารถที่จะมาประกอบอาหารได้เลย โดยเฉพาะเมื่อกี้มื้อสามัคคีที่ได้ร่วมรับประทานอาหารนะคะ เมนูอาหารนี้ร่วมสิบอย่าง เขาบอกว่าไม่ได้เอาวัตถุดิบมาจากข้างนอกเลย มีข้างนอกอยู่สองอย่าง น้ำปลากับผงนัวเนาะมีอยู่สองอย่างนะคะ ซึ่งเขาบอกว่าจะพัฒนาอีกหน่อยน้ำปลาก็อาจจะทำเองเนอะรอรอองค์ความรู้อยู่นะคะ ก็เป็นอะไรที่น่ารักแล้วก็เป็นกำลังใจเป็นกำลังใจให้อยากจะให้ ทุกท้องถิ่นท้องที่ทุกหมู่บ้านเนอะขยายโคกหนองนา ในจังหวัดชัยภูมิเนี่ยออกไปให้เยอะขึ้น ก็ได้รับทราบว่ามีอยู่ห้าร้อยกว่าแปลง ซึ่ง อยากจะให้ขยายไปให้มากขึ้น เพราะว่าด้วยสภาพสังคมของจังหวัดชัยภูมิเราก็เป็นสังคมชนบทเนาะถ้าเกิดเรามีกลไกในเรื่องของโคกหนองนาพัฒนาชุมชนเนี่ยเชื่อว่าพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดชัยภูมิเนี่ยจะได้มีวิถีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นเนาะในเรื่องของการปลูกผักในเรื่องของการเลี้ยงปลาเนาะก็มีเรื่องของการเอาตัวดักแด้มาทานด้วยเอออันนี้ก็น่ารักเนาะก็เป็นอาหารอัตลักษณ์เมื่อกี้ทานส้มตำดักแด้ก็เก๋ๆเนาะน่ารักดีค่ะ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนเลยแล้วก็อยากจะให้เอ่อคนที่ยังไม่ทำเนาะหันมาลองศึกษาในเรื่องของโครงการโคกหนองนาพัฒนาชุมชนเนาะเพื่อที่จะได้ลองเอาไปทำดู เพราะว่ามันมีต้นแบบที่ยอมรับว่ามีประโยชน์จริงๆนะคะ เพราะว่าเนี่ยเมื่อกี้ทานเมื่อกี้ อยากลองให้ลองอินเสิร์ตภาพอาหารดูเนาะอาหารเยอะมากแล้วไม่ได้ไม่ได้ซื้อไม่ได้หาเลยทำเองหมดเลย ซึ่งอันเนี้ยเป็นการลดค่าใช้จ่ายได้อย่างชัดเจนเป็นรูปธรรมที่สุดนะคะ ก็ฝากไว้เนอะเป็นกำลังใจให้ผู้ที่ทำอยู่แล้วเนอะขยายออกไปแล้วก็ผู้ที่ยังไม่ได้ทำนะคะ อยากจะเชิญชวนให้มาทำในเรื่องของโคกหนองนาพัฒนาชุมชนเนอะถ้าเกิดสนใจนะคะ ก็ประสานไปทางเอ่อกรมพัฒนาชุมชนของจังหวัดชัยภูมิได้เนอะเพื่อเพื่อองค์ความรู้นะคะ วันนี้ก็ขอบคุณมากค่ะ